ตอนนี้เราก็จะรอเจ้าบ่าว นะครับ ไม่รู้เจ้าบ่าวคนไหน เอาคุณพ่อคุณแม่ อ่าพ่ออ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อสมควรแม่อำนวย ลองมาดูที่ว่าเจ้าบ่าวคนไหน อ่ารู้จักไหม อ่า เรามาดูที่ว่าเจ้าบ่าวคนไหนที่เป็นคู่นะครับฮะใช่ป่ะ ฮะ คนนี้เหรอ อ่าไม่ใช่นะ อ่าเราดูที่นะครับ ถ้ารู้ว่าเจ้าบ่าวคนไหนแล้วคุณพ่อคุณแม่เราไปเลือกมาที่นะไปจูงแขนมาที่นะคนไหน อ่าไปไปด้วยกันไปด้วยกัน <laughs> คนไหน <laughs> อ่าตรงไหนอ่า ฮะ เอาแล้ว เอามีการแลกเปลี่ยนได้ยังพอใจไหมฮะ ไม่พออีกแล้ว <laughs> ว่าแล้วที่ที่รักมาเดี๋ยวหมดเลยนะ เอาคนไหนฮะ ฮะ <laughs> เอา ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่จะไปจูงเจ้าบ่าวนะครับอ่าขึ้นมาบนเรือนหอแล้ว